สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูฟาร์มไก่ไข่ ที่ฟาร์มตัวเองนะคะ พื้นที่คอกหมูเก่า ไก่คอกนี้เลี้ยงไว้ ยี่สิบหก ตัวนะคะ มาดูไข่ที่เขาออกกัน บริเวณคอกนี้ก็ เลี้ยง ยี่สิบหก ตัวจากคอกเดิมฝั่งนู้นนะคะ มาดู การเป็นอยู่และการออกไข่ของเขา ออกมาหนึ่งฟองแล้วค่ะ ไข่เริ่ม โตแล้วค่ะ ฟองใหญ่ๆ ไก่สาวเริ่มหัดออกไข่นะคะ ได้อยู่สี่ฟอง น่าจะยังออกไม่หมดนะคะ เพราะไก่เขาก็จะออกไข่ เรื่อยๆนะคะ จะออก ในหนึ่งวันก็ จากประสบการณ์ที่มาเก็บไข่ช่วงเช้า เจ็ดโมงเช้ามาเก็บไข่ไก่ แล้วช่วงสักประมาณเที่ยงก็จะมี ไข่ออกมาตามมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ตอนเช้าเลยนะคะ เจ็ดโมงเช้า ในคอกนี้ก็ได้อยู่สี่ฟอง พื้นที่ตรงนี้คอกหมูเก่า โล่งเลยนะคะ ให้เขาได้อยู่ นี่จะเป็นที่ใส่อาหารหมูก็นำมา ปรับเปลี่ยนใส่เป็นอาหารไก่เลี้ยงไก่แทนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคอกอีกคอกหนึ่งกันค่ะ ไก่คอก ไก่อีกคอกนี้ก็จำนวน สี่สิบ ตัว เช้านี้เรามาดู การออกไข่ของเขา ข้างๆก็ จะเป็นคอกเป็ดนะคะ เสียงเป็ดก็จะดังเลย เข้ามาดูกันค่ะ ไหนออกก่อน เข้าไปหน่อยสิ เข้าไปหน่อยสิ อืมไข่ลงพื้นเลยค่ะ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวจะโดนจิก เขายัง นู่นเขายัง ตกไข่อยู่ที่รังนะคะ ส่วนคอกนี้จำนวน สี่สิบ ตัว ไก่ชอบมารุม เข้ามา ชอบมารุมเลยค่ะ นึกว่าแต่มีอะไรแปลกๆ มาดูตรงนี้ อันนี้สองฟอง สองฟองค่ะ ไก่ชอบเข้ามารุม อันนี้เขายัง นอนพักอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาออกมาแป๊บนึงค่ะ ออกไข่แน่เลย อืม คอกติดกันก็เป็นคอกเป็ด เดินไปไหนก็เดินตาม ตัวนั้นนอนออกไข่อยู่ค่ะ มันจะออกไหมนะ ยังออกไข่อยู่ค่ะ ไก่จะไม่เหมือนเป็ดนะคะ เข้ามาก็จะรุม อันนี้อ้อมตัวเลยค่ะนี่ ล้อมรอบตัว โอ้ เข้ามาสิคะ ถ้าเป็นเป็ดนี่วิ่งหนีเลยค่ะ แต่ไก่นี้เข้ามาหาเลย ไก่คุ้นๆเลยไก่ เราจะมา แอบดูว่ามีไข่กันไหม ไหนแอบดูหน่อยสิ มีไข่ไหม เจ้าหมอบอะไรอยู่ มีสองฟอง เดี๋ยวขอเก็บเลยนะ ได้อยู่สองฟอง เช้านี้ก็เก็บไข่ได้ เก้าฟอง มาแต่เช้าได้เก้าฟองสองคอก เดินไปไหนก็วิ่งตาม โอ้ยอะไรอยู่ในขา มาจิกขา จะออกไปข้างนอกแล้วค่ะ หลังจากที่เราเก็บไข่ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกว่าจะมีไข่เพิ่มไหมคะ อุ้ยเขาออกเพิ่มอีกสองฟองค่ะ นี่เลย ไข่เขายังออกไม่หมดนะคะ เขาจะออกไข่เรื่อยๆ เพิ่มอีกสองฟอง อันนี้เพิ่งมา ทำเป็นที่ออกไข่ให้เขาเพิ่มอีกค่ะ ตัวนั้นลงไปอีก ลงไป